ยินดีต้อนรับสู่โฮปทาวน์
ยินดีต้อนรับ
สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
เราดูสมาชิกกันเดี๋ยวเขาเหลือกี่คนวันนี้แก๊งเรา จะทะเลาะกันกี่คน แล้วเจอกัน โหโคตรรวยเลย รวยเกิน This is not so oh เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คิดถึงนะคะแจ็คกี้ 9MN Heart
ยังไงครับคุณจุกเฮ้ยยังไงเนี่ยมึงเนี่ยเฮ้ย มันยังไงเนี่ย ฮะ
อาบน้ำเพิ่งเสร็จครับ
ดีครับแจ็คกี้
อาบน้ำที่อะไรมึงอาบเป็นชั่วโมงเลยไง
ไอ้เหี้ยแล้วกูแดกข้าวอาบน้
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ำอยู่บ้าน
สวย นึกว่าเป็นแรดแหล่แรดแหล่เหมือนพวกแรดแหล่ เหมือนพวกแบบมีเงินน่ะแล้วอยากลงขวดอะไรเงี้ย
นี่
เหมือนโดนคนดังไง
ไม่กินแล้วเราพอแล้ว
เปิดคอมยังเปิดคอมนี้
เปิดแล้วเนี่ยกูนั่งเซ็ตผมนั่งแต่งตัวเนี่ย
ได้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 ขอดูมึงเช็ดผมได้ปะ ขอดูมึงเช็ดผมได้ปะ เร็ว
ไม่ได้เซต
เร็วเร็ว
ไม่ได้เซต
เดี๋ยวกูให้คนไปกระทืบมึงนะ
เอามาดิกูก็บอกวิธีได้นะเอาละ
เอ้ยใจเย็นๆจุกใจเย็นจุกใจเย็นจุกตัวมุดไงตัวมุดเนี่ยใจเย็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปมุดที่ไหนมาวันเนี้ย
ไหนเปิดคอมยัง
เปิดแล้วนี่โว้เอาโอเบสอยู่
เฮ้ยมันจะทำงานจะ stream แล้ว2 ทุ่ม <laughs> วู้ โอ้ย
จาลึกจาลึกหน่อยเว้ยจาลึกหน่อย
เอาเว้ย
เดี๋ยวครับเฮีย
เดี๋ยวน้องเดี๋ยว หนุ่ม
พี่แจ้งสวัสดีครับพี่
เซฟใหม่ครับพี่แจ็คเซฟใหม่ครับ
เซฟใหม่ครับมา
แป๊บนึงเซฟใหม่น้องแป๊บนึง เดี๋ยวพี่คาสายกันนี่ไงคาสายกับสาวอยู่แป๊บนึง
ฮะ คืออะไรพี่อันนี้
เดี๋ยวสาวโทรมาฮอตเนี่ยหล่อเกิน
โอ้ แรงเหมือนกันเลยพี่
ยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ยสรุปยังไง ตีอะตีอะเพื่อนกูอะ
เพื่อนเหลือกี่นาทีเพื่อน
เออ
พร้อมปะพร้อมปะ
ตีเป็นอะไรตีเป็นอะไร
ต้องค่อยเล่นนะเว้ยพี่แจ็คคาสายอยู่พี่แจ็คไม่ค่อยมีอันนี้
ไปทันนะทัน
ได้นะ
ลงได้นะ
เดี๋ยวเพิ่งรีบเดี๋ยวเพิ่งรีบรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
อะไรผมพูดเชี่ยอะไรมึงวะ
ขอแค่พี่สะกิดพี่แจ็คพี่พร้อมแล้วบอกเลย
พี่แน็ก
เดือนแล้วครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับแจ็คกี้ 9 MN ฮาร์
ไปลงเลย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 
อ๋อ
ไอโซ
เอาดิเอาดิ
ตีสปีดอ่ะ
เอาเรื่อง รู้เรื่อง เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวกูจะเล่นให้มึงได้ยิน เดี๋ยวก็มา
เช็คเช็คพื้นเช็คเช็คของดิพื้น
ได้ เดี๋ยวเข้าไปหา ที่ไหนอะ มึงเล่นอยู่ไหนไรสัตว์ บาคูวัดมั้ง
ก็มาบางวัดมีตอนลุกก็มี
ดึงศพไปดึงศพไป
ไอ้สล็อตเล่นเซฟเล่นหนึ่งสล็อต
อะไรเปิดทีมไรคุยกูก่อน
มึงมอง
เอากูไม่ค่อยโทรหาใครไงให้กูคาสายไว้ก่อน เปิดทีมอะไร
อ่ะทันอยู่งั้นทันพี่กันเหลือ1 นาทีพี่เหลือ1 นาทียังไม่เต้
ไม่ได้ผมว่าตายให้ไม่
ไอ้ข้างนอกมาข้างนอกมาหลอข้างนอกมา
ก็ใส่เลย
เยอะเยอะเยอะ
ข้างนอกมา
ตามจำนวนสล็อตเลย
ไม่เล่นนานว่ะ แป๊บนึง
มาช่วยข้างนอกด้วยมาช่วยข้างนอกด้วย
ยัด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 เป้
โทษทีบ้านโทษที
เฮ้ยมีสายอะไร
ใครโทรมาโหลใครโทรมา
เฮ้ยเฮ้ยสาวโทรมาเอ้ย
โหลใครโทรอะไรอ่ะ
เอ้ายังเหลือ
ได้พี่ได้ไม่ออกเลยพี่ไม่ออกแล้ว10 หมึก30พี่อ่านแล้วได้ตามจำนวนสล็อตแก๊ง
คือเซฟนี้30
ใช่เซฟนี้30เซฟนู้น10
อันนี้หน่อยละกันคืออะไรวะอะไรอันนี้หน่อยวะ
คืออะไร
มีกิจกรรมมีกิจกรรมรอเลย
หิมะไงเขาเปิดหิมะให้ ไม่ได้กิจกรรมเขาเปิดหิมะให้
ไอ้โปโลพี่ไม่เล่นนานเลยเนาะพี่อาจจะตกอ่ะ พี่ไม่เล่น กี่วันวะ
เข้าใจอยู่ครับพี่เข้าใจอยู่2 อาทิตย์พี่2 อาทิตย์กว่า
แล้วมึงมีเพื่อนบ้างไหมเนี่ยน้อง เพื่อนยัง
มีครับพี่
อยู่เนี่ย
มีพี่
ใช่เหรอ
ครบหมดพี่ครบหมดเลย ตรงนี้ให้พวกมึงรักกูกันไหมเนี่ยเพื่อน ให้เขาชื่นใจดิ
มีคนรักมึงอยู่นะใช่ไหม
มีไหมเนี่ยเฮ้ยหรอ
เราอะไรมีคนส่งภาพ
รักเพื่อนได้ด้วยเหรอเพื่อนผมไม่ได้ชื่อส้มผักนะ
เอ้ยคนนั้น VIP เพื่อนดีไหน
ไอ้ชูเขาดิน้องทำอะไร ผมจัดอะดูดิแล้วกูเล่น
ขอบคุณครับพี่ ถ้าพี่เอาจริงใครจะไหวอ่ะอ้าวเรื่อง
อายอดไอ้เหี้ยจุกนี่มันเหี้ยจริงนะไอ้เหี้ยจุกเนี่ย เอาเขาไม่ชุบกันเองเหรอเดี๋ยวนะ
ถ้าไม่มีหมอชุบกันเองพี่
หมอเข้าชุบเลยครับหมอ
ถ้าหมอมาหมอไปชุบเลยครับหมอ
เข้าชุบแล้วครับหมอ
รู้สึกว่าสายตากับ เฮิร์ตคอมไม่เข้ากันเลยผมว่าแปลก ดูระวังไปกันเลย นี่รถใครเนี่ย
กลับไว้กลับ รถพี่ตื่นครับพี่
รถพี่ตึง
นี่คือเขารอเปิด whitelist วันไหนวะเปิดรับ whitelist อะ
เขาบอกว่าถ้าทำทุกอย่างเสร็จก็เปิด
ประกาศอย่างแจ้ง
ควินมึงเช็คดิควินมึงนั่งทำอะไรวะ
ได้ครับเพื่อน
ผม11เดือนพี่ซันนะครับ
อย่างลงตัวครับ
เอ้ยหมึกแหลมเหรอ
ตอนนี้กำลังทยอยอัปเดตครับพี่แจ็คเดี๋ยวพออัปเดตทุกอย่างครบแล้วเขาบอกเขาจะเปิดระบบอีกรอบตอนนี้อัปเดตเกี่ยวกับพวกโรงเรียนอะไรมาหมดแล้วครับเดี๋ยวเปิดระบบ
อ๋อโรงเรียนมาแล้วนะพี่แจ็คพี่
ไหนอะอยู่ไหนอะ
มันมีประมาณ 2-3 โรงเรียนแล้ว
ไปรถกูเดียวไป
สวัสดีครับพี่แจ็คกี้
สวัสดีนะคิดถึงหนูไหมนะ คิดถึงหนูแจ็คไหม
พี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องผม20 เดือนพี่ไอซีครับผมยาวยาวยาวมา
แลนด์ชมพูแล้วหนึ่งพี่แลนด์ชมพูพี่ลองไปดูโรงเรียนตรงแลนด์ชมพู
ยิ้มเฮียอะไรวะเฮียโบโล
ป่าพี่ป่า อารมณ์ดีครับพี่เห็นพี่มาก็ชื่นใจ
ให้กูรู้นะไอ้สัตว์
อะไรครับพี่